สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่กูสู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันวันหวยออกวันที่สิบหกพฤษภาคมหกแปดจ้า เป็นจังไดน้อฝันเด็ดฝันดีฝันดังบ่น้อ ผู้ใดฝันได้ตัวแดงจึ้งครึ่งกับเม่นใต้คลิปมาเว้ามาฝากมาตอนในเด้อค่ะ คลิปนี้พามาอยู่ทงไฮทงนากับบรรยากาศ พี่น้องเพิ่นว่านเขาลังขูลังคนเพิ่นกะว่านเขียวแล้วพี่น้องออก พงลังคนเพิ่นกะยังบ่ได้ว่านจ้า ช่วงนี้ฝนตกทุกมื้อกะว่าได้จ้ะแต่กะบ่แฮงปานใด ช่วงนี้ ช่วงหน้าฝนกะระมัดระวังในเด้อค่ะฟ้าฝนแฮงปีนี้ ก็ระมัดระวังด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจ้า คลิปนี้สาวนามีตัวเลขจากคนฝันแม่นๆห้าหกศูนย์มาเว้ามาฝากมาตอน เอามาเฝ้าเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องค่ะ งวดวังหันเสียดายค่ะคักเพิ่นให้แปดสามสามแปด มันไปออกสามแปดแปดพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย งวดนี้เพิ่นฝันอีกแล้วจ้า สาวนาก็เลยหยิบยกมาเว้ามาฝากมาตอนเพิ่นก็ให้เป็นแค่แนวทางสำหรับคนมักเลขความฝัน ผู้ใดมักกะจัดผู้ใดขัดกะเลื่อนผ่านเด้อ เอฟ ซี จ้า ทุกคลิปทุกวิดีโอ สาวนากะยังย้ำเหมือนเดิมเป็นแค่แนวทางจ้า เป็นตัวเลขความฝันของเพิ่น กะได้มีโอกาสถามเพิ่นเพิ่นเลยเว้าสู่ฟังพี่น้อง เพิ่นกะบ่ได้ซื้อหลายตัวดอกเพิ่นกะจะซื้อแค่ที่เพิ่นฝันนี่ล่ะเพิ่นว่าถือกะถือ บ่ถือก็แล้วไปสาวนาอย่าลงทุนหลายเด้อบอก เอฟ ซี แน่เว้าสู่ฟังซื่อๆมีดวงก็สิถือนำกันดอกเพิ่นว่าจังซี่จ้ะ ฟังให้จบนำเด้อแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆนะคะเปิดค่าการมองเห็นนำจ้ะ เพิ่นฝัน ฝันก็คืออีหลีนี่ได้สาวนาพะนะ ฝันว่าลงออกรถป้ายแดงป๊าดบักยางงามเลขกะงามป้ายแดงนั่นน่ะ ออกรถป้ายแดงได้ไปเจิมฮอดน้ำพระพุ่นเด้เพิ่นว่า รถนี่งามว่าซั่นงามสีขาวบักยางงามว่าซั่นรถน่ะ เพิ่นเลยว่าป๊าดฝันสั้นๆแค่นั้นค่ะฝันว่าได้เจิมรถแล้วพระน่ะอ่า หดน้ำมนต์ให้พร้อม คือแบบสวดคล้ายๆว่าเพิ่นไปเจิมรถใหม่จังซี่แหม ป้ายแดงก็ งามเลขป้ายแดงพะนะ จำได้แม่นคักป้ายแดงนั่นน่ะจำคักจำแน่ติดตาเพิ่นว่า ตื่นขึ้นก็ยังจำแม่นปู้ บ่เคยฝันว่าออกรถใหม่ป้ายแดงปานนี้พะนะ ทะเบียนรถเด้อพี่น้อง เลขเพิ่นน่ะหกหก สามแปด พี่น้องเลขสามแปดมันโตเก่างวดวังหันของเพิ่นเด้ มันก็ยังมาวนเวียนเลขสามแปดแปดสามเราอีกคือเก่าแม่จ้ะ เลขทะเบียนรถมีสี่โตหกหกสามแปด แต่เพิ่นว่าให้หันเลขเอาหกเป็นเลขเก้านำเด้อเป็นเก้าเก้าสามแปดจังซี่แหม เพราะว่าเลขหกกับเลขเก้านี่ปกติของเพิ่นนี่มันสิกลับหัว ถ้าออกตรงได้ก็ดีเพิ่นว่าจั่งซี้ แต่เพิ่นก็บ่แน่ใจเด้อว่าเลขสิออกบ่ออกเพิ่นเว้าสู่ฟัง ค่ะ ถ้าให้ตัดเล่นก็ตัดหกหก แล้วก็สามแปดหรือจะเอาหก สามหกแปดจังซี่แหมค่ะตัดในหันล่ะเพราะมันมีเลขหกสองตัวแม่นบ่ เฮาก็ตัดเอาให้เลขหกเหลือตัวเดียวก็หกสามแปดจังซี่แหมจ้ะ แล้วก็หกสามสามหก หกแปดแปดหก สามแปดแปดสามหรือว่าผู้ใดสิเล่นเบิ้ล เล่นเป็นหกหก หกหกก็อย่าลืมกลับเป็นเก้าเก้านำเด้อ เอฟ ซี ค่ะอันนี้สาบนาเว้าสู่ฟังคันแม่นว่าเลขก็บ่หลายหางดอกก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งเพิ่นเว้าสู่ฟังสาบนาก็เลยมาแบ่งปัน แต่ว่าสาบนาว่าสามแปดแปดสามนี่เลขงามอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าค่อนข้างออกยาก งวดว่างหันเพิ่นก็ให้ตัวนี้ล่ะแต่มันไปออกสามแปดแปด สามแปดเพิ่นไปออกทางหน้า เอา ลองเบิ่งค่ะ อย่าลืมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์คำค่ะผู้ใดมักเลขความฝันของกันคนฝันแม่นๆห้าหกศูนย์ก็ ขอบคุญขอบคุณเพิ่นที่ยังบ่ทิ้งบ่ปะก็ยังนำตัวเลขมาเว้ามาฝากมาต้อนเนาะ ค่ะก็ถือว่าเพิ่นบ่ทิ้งบ่ปะอีหลีเด้ค่ะถามเพิ่นเพิ่นก็ยังเว้าสู่ฟังอยู่หรือผู้ใดคิดว่าเลขสิออกเบิ้ลอีกพี่น้อง ออกเบิ้ลอีกมันสิออกตัวใด มันสิบ่ออกแต่เบิ้ลแท้ว่างั้นก็ออกแล้วสามออกแปดแปดคืองวดนี้สิออกเก้าเก้าหกหกเพิ่นนี่แหละ เก้าเก้ากับหกหก ถ้าเลขเบิ้ลเพิ่นก็ ในทะเบียนรถก็สิมีหกหกเนาะ กลับหัวขึ้นก็สิเป็นเก้าเก้า ก็จะมีประมาณนี้ ค่ะก็ลองพิจารณาเบิ่งค่ะสาวนาก็หยิบยกมาเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ ก็ นั่นล่ะ หรือผู้ใดมีแนวทางเนาะค่ะมีความฝันแม่นๆหรือว่าผู้ใดมีสูตรหวยคำนวณแม่นๆก็ทักทายมาได้ค่ะผู้ใดอยากแบ่งปันในช่องเนาะค่ะ ช่วงนี้สาวนากะ บ่ได้ลงคลิปมามื้อวานนี่พาคนอยู่บ้านไปหาหมอพ่อใหญ่บ่ค่อยสำบาย จ้ะ ค่ะเที่ยวออกแต่โรงพยาบาลอยู่นี่ล่ะเอาบ่เป็นหยังเนาะค่ะธรรมดาค่ะเจ็บไข้ได้อุ่น ค่ะกะ เอฟ ซี ก็คือกันเด้อค่ะสุขภาพร่างกายสำคัญที่สุดดูแลสุขภาพร่างกายเนาะค่ะอีหยังก็บ่ทอสุขภาพร่างกายจ้ะ อย่าลืมเด้อตัวเลขค่ะทะเบียนรถป้ายแดงของเพิ่นคือหกหกสามแปด ให้กันไว้นำคือเก้าเก้าสามแปด ซื้อกลับไปกลับมานำจ้า อ่าอีหยังก็บ่แน่นอนตัดเล่นนำเด้อค่ะเลขบ่หลายตัวดอกก็จะประมาณนี้ สำหรับตัวเลขของคนฝันแม่นๆห้าหกศูนย์ ค่ะอ่ามักจัดขัดผ่านค่ะคลิปนี้ก็บ่เว้าหลายใจไปพี่น้องจ้าเฮงๆรวยๆปังๆสู่คู่สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้าไปแล้วค่ะสวัสดีจ้า
วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาค รัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพ ปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโส ยะถา วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีอายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุเอนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง ตินะ